สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอครูอ้อมใน อี พี สองนะคะในการวาดระบายสีลายไทยนะคะ ชื่อลายประจำยามนะจ้าวันนี้มาจากหลังจากที่เราวาดเสร็จใน อี พี หนึ่งแล้วเรามาต่อด้วย อี พี สองนะคะในการลงสีครูอ้อมขออนุญาตใส่ เอาสีปากกาเมจิสีดำนะคะขีดเป็นลายเส้นแป๊บหนึ่งอ่าหลังจากนั้นนะคะเราจะพามาลงสีอาจจะสวยไม่สวยไม่เท่ากันก็อย่าเพิ่งว่ากันนะจ้าอ่ามาจ้าครูอ้อมก็จะลงเฉดสีนะคะจะเป็นออกโทนสีแดงส้มๆหน่อยนิดนึงนี่อันดับแรกเราก็ขีดขอบเส้นขอบเส้นที่มันทับกันอยู่เราจะให้เป็นสีเข้มน้อยแล้วครูอ้อมก็ใช้สีแดงค่ะสีที่ใช้ครูอ้อมก็จะไล่ตั้งแต่สีแดงสีส้มสีเหลืองไปนะคะเฉดสีที่ครูอ้อมจะลงก็อยู่สามสีมาดูการลงสีไปเรื่อยๆเลยจ้าเริ่มจากไส้กลางตรงข้างในวงกลมข้างในนะคะครูอ้อมไล่จากตรงกลางเข้าไปก่อนเลยออกจากตรงกลางมาแล้วก็จะเป็นกลีบดอกเล็กๆของครูอ้อมก็จะระบายสีเข้มไปก่อนก็แล้วกันสีแดงเข้มแล้วแต่ใครชอบสีอะไรนะจ๊ะอ่าลงไปลำดับต่อไปนะคะสีที่สองครูอ้อมก็เอาสีส้มมาตัดกับสีแดงนิดนึงมันจะเริ่มจะเป็นไล่จากเข้มไปหาอ่อนแล้วปลายยอดครูอ้อมก็จะเริ่มมาเป็นสีเหลืองจ้าเอาเราเก็บขอบให้แน่นๆก่อนนะจ๊ะนี่จ้าสีเหลืองมาแล้วปลายกลีบดอกด้านในก็จะออกสีเหลืองหน่อยนะจ๊ะ ต่อไปกลีบดอกสีดอกด้านนอกครูอ้อมก็จะใส่ขอบเส้นเป็นสีแดงนะจ๊ะ อ่าลงสีไปเรื่อยๆก่อนลงพื้นแดงไปก่อนกันแล้วกันมาจ้า วันนี้อาจจะมีแสงเสียงแทรกมานิดนึงวันนี้บรรยากาศฝนตกพายุเข้านะจ๊ะเอาว่าสีที่สองครูอ้อมก็จะกลายเป็นสีส้มสีส้มผสมกับสีแดงนะคะมันก็จะไล่สีออกมาแล้วและสีสุดท้ายครูอ้อมก็มานะคะก็จะเป็นสีเหลืองนี่ไปเรื่อยๆมันก็จะมีมิติไล่จากสีเข้มไปหาอ่อนนะจ๊ะอ้าวได้หนึ่งกลีบแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะสามกลีบลงเราอันนี้เป็นลายประจำยามนะคะลายเริ่มต้นของลายไทยของเรานี่จ้า ยังไงก็ฝากหัวใจนะคะกดหัวใจกดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะจะหาคลิปดีๆมาให้ดูนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นสื่อการสอนให้กับลูกๆนักเรียนของครูอ้อมนะคะเวลาครูอ้อมให้ทำงานก็ จะได้เป็นตัวอย่างนี่จ้ะ ลงไปเรื่อยๆจ้าเป็นการผสมสีไล่สีเฉดสีให้จากเข้มไปหาอ่อนนะคะนี่เป็นการฝึกไป อาจจะถูกไม่ถูกก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะเพราะว่าครูอ้อมเอกเกษตรศิลป์น่านว่าไปนะคะทำเพราะใจรักแต่อาจจะไม่สวยงามหรือว่าอาจจะไม่ได้มาตรฐานอาจจะเบี้ยวนิดนึงก็อย่าเพิ่งว่ากันนะจ๊ะอ่าสู้ๆจ้าลูกๆนักเรียนจ้าอันนี้เป็นการลงสีนะจ๊ะนี่ตรงไหนที่มันทับซ้อนกันก็จะเริ่มใส่สีเข้มๆก่อนสีเข้มหมายถึงว่าสีเฉดสีจะเข้มกว่าหลังจากนั้นเราจะเริ่มเอาเฉดสีเรียงลำดับจากเข้มไปหาอ่อนก็แล้วกันเนาะอ่ามันก็จะต้องมีมิตินะจ๊ะดูลึกดูสวยดูเงาดูว้าวไปนะจ๊ะ อ้าวลงไปเรื่อยๆค่ะกีบที่สี่กับสามกับสี่ก็จะเสร็จแล้วนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นสื่อการสอนให้กับลูกๆนักเรียนได้ใครที่ชอบก็กดหัวใจให้การกดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะจ๊ะไปจ้าใกล้จะเสร็จแล้วนะสีส้มมาผสมสีแดงแล้ว อ้าวเริ่ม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  วันนี้ฝนตกแรงมากเลยนี่มาแล้วกลีบดอกของเราก็จะเสร็จแล้วนะจ้าลายประจำยามของครูอ้อม ฝึกล่าวาดลายไทยง่ายๆนะจ๊ะ อ้าวมาจ้าสีสุดท้ายก็สีเหลืองลงขอบปลายของครูอ้อมมาเรียบร้อยแล้ว อ่า นี่ผลที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะอาจจะระบายไปใจเย็นๆการวาดศิลปะจะทำให้เราฝึกจิตใจนิ่งแล้วก็เย็นขึ้นเยอะนะคะฝึกสมาธิได้ดีเลยค่ะเวลาทำแล้วก็เพลินนะเพลินไปวาดไปวาดมาเวลาก็หมดแล้วมันก็เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยจ้านี่ลายประจำยามของครูอ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสีเฉดสีของแล้วแต่ของใครของ ของใครนะคะที่ชอบเฉดสีอาจจะเป็นเฉดสีที่ เย็นหรือร้อนนะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอย่าลืมกดหัวใจให้กันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ